บังคับไว้สี่ภาพ
ครับ
ท่านบอกของสี่ภาพของท่านนี้จะไม่ตกไปในสิ่งที่ชั่ว ก็หมายความว่ายันของท่านที่วางไว้สี่ภาพเนี่ยถูกต้องตามตำราพิชัยสงคราม
อ๋อ
มันจะมียันครูหน้าครอบจักรวาลคือยันครูคือหน้าครอบจักรวาลแล้วมีตะข่ายเพชรแล้วก็ตะข่ายเพชรข้างขวาป้องกันการกระทำคุณผีคุณคนข้างซ้ายป้องกันอาวุธ มงกุฎพระพุทธเจ้านี่จะหามงกุฎหรือคาถาใดเสมอเหมือนมงกุฎพระพุทธเจ้าก็ไม่มี9ยอดมีคุณวิเศษ9อย่างสี่ภาพเนี่ยท่านบังคับถ้าหลังว่างๆโดนหมด โดนหมดต้องได้สี่ภาพนี้ถ้าเกิดเขาหลังไม่ว่างเราก็ต้องวางยันครูก่อนแล้วจะเอาอะไรก็ว่ากันไป อันนี้เป็นของสำนักคือที่เมื่อกี้ที่ท่องใส่ตะกรุดอันไปนั้นมันเป็นบทที่ทาน้ำมันบรรจุลงไป แต่ถ้าเป็นบทที่ว่าจะบรรจุใส่หนังคนเนี่ยท่านใช้เอิกกระเริกพระราม
อื
สองบทเนี่ยคือว่าท่านเอาไว้ให้บรรจุลงไป
ม
แล้วก็พูดถึงท่านบอกว่าเนี่ยไอ้คนที่ใช้คาถาเนี่ยตัวเองก็อย่าจังไรก็แล้วกันต้องอยู่ในศีลในธรรม มันถึงจะมีพลังลงไปแล้วเนี่ยเขาไปเกิดเหตุเพศภัยจะได้คุ้มครองเขาได้
อืม
มันก็จะดี ดีนะจ๊ะเนี่ยคือมันตะกรุดไม้ไผ่
อาจารย์ถ้าเราเกริกพระรามเนี่ยสักท่อนได้ไหมอาจารย์
ได้
นะครับ
มันมีบทบูบทบุญนะเอาบูเดียวนะ
เอาบูเอาบู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังขอประสิทธิธัมมังขอประสิทธิสังฆังขอประสิทธิข้าพเจ้าขอประสิทธิจากหลวงปู่ทองหลวงปู่โตหลวงปู่หลุยครูบิดาครูมารดาครูเทพครูพรหมครูดั้งครูเดิมครูทั่วสารทิศขอบารมีคุณครูทั้งหมดทั้งมวลโปรดมาประสิทธิ์ประสาทให้แก่ข้าพเจ้าด้วยเถิดอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะนะมะพะทะสัพเพสัตตาปฏิกัมมันตุภูตานิ นะมะพะทะนะโมพุทธายะจะภะกะสะอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะนะมะพะทะ ข้าพเจ้าขอราธนาบารมีคุณครูบาอาจารย์ นะมะนะอะนอกอนะกะกออนออะนะอะกะอังอสังวิสุโลปุสะภุพะสังวิทาปุกะยะปะมะอะอุปุอะมะพุทธังแคล้วคลาดธรรมังแคล้วคลาดสังฆังแคล้วคลาดพระเจ้าย่างบาทแคล้วคลาดพระสังฆังพุทธังเมตตาธรรมังกรุณาสังฆังเห็นหน้าเมตตาด้วยพุทโธนามนังอิทธิฤทธิอัครานิจงมาบังเกิดจงมาบังเกิดเป็นอุนะอุนังอุพหูมาอุพุทธังทรงฤทธิ์ธรรมังทรงฤทธิ์สังฆังทรงฤทธิ์อิติปิโสทรงฤทธิ์โสอิปิติอินะไออีจงเมตตาค้ำชูอุดหนุนกู นะเมตตาโมกรุณาพุทธมานีทายินดีณลำพึงโมคิดถึงพุทธังกรุณาเมตตาจิตธัมมังกรุณาเมตตาจิตสังฆังกรุณาเมตตาจิตนามนังสมโถยุตตโถยุตตะบุคคลทั้งหลายทั้งชายหญิง เมื่อเห็นข้าพเจ้าแล้วขอให้เมตตาค้ำชูอุดหนุน นี่แหละเป็นบทที่หลวงปู่ท่านสั่งให้มาทาน้ำมันนะแต่นี่ลงไปเนี่ยก็ไม่ธรรมดาละ วิ่งจูดแล้วเนี่ยอันนี้ไม่ต้องไปห่วงใช้ได้ ทำดีมันต้องอดทนอดทนอดทนติดกินนินทาการติการเตียนการมันมีสารพัดอย่างอ่ะทีนี้คนเรามันอยู่กับใจถ้าใจเราอดทนอดหนักแน่นมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหา ไอ้อย่างฉันนี่ก็ไม่มีปัญหาเราก็แค่ฉันอยู่แบบลูกศิษย์พระ ก็ทำแบบที่พระเขาทำกันนะไม่ค่อยรวบโมโทสันเอากันพอประมาณ ก็ดีนะจ๊ะเนี่ยเอาไปใช้แล้วมันก็เกิดมงคลแต่ไอ้คนเอาไปใช้ก็ต้องมีศีลมีสัตว์บ้างเนาะไม่ใช่ทุศีลเอาไปใช้มันก็ไม่ค่อยมีพลัง แต่ของหลวงปู่นี่ไม่ต้องไปห่วงเถอะใช้ไปเถอะ ดีจริงๆนะจ๊ะ ยากนะจ๊ะ ตาปองก็อยู่เคหะชุมชนร่มเกล้าซอยที่27ถ้าเป็นสมัยใหม่นี่เขาเรียกเคหะชุมชนร่มเกล้าซอย27แยก24แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาจะเรียกโซน11ซอย6ถ้าเข้ามาในร่มเกล้าเนี่ยเข้ามาในปากทางทางจะเข้ามาในมันจะมีเซเว่นกับโลตัสและข้างๆจะมีตลาดกลางมองเห็นถามพวกวินมอเตอร์ไซค์รู้จักหมดในย่านเนี้ย เขาก็จะรู้จักไปบ้านจานปองไปทางไหนเดี๋ยวเขาก็บอกมาเอง ถ้าพูดถึงอย่างถ้าจะมารักษามาเลย เพราะที่บ้านนะมันเป็นสำนักสักยันต์ เป็นสำนักสักยันต์อาจารย์ปองถ้าใครอยากจะเจ็บตัวเชิญนะจ๊ะมา ดีทีนี้มาแล้วมันจะไม่ห่วงไอ้เรื่องงูสวงงูสวัสด์เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายหรอก มาได้เลยฉันเป่าให้เพราะหลวงปู่สอนเอาไว้ให้ช่วย ดีนะจ๊ะดีนะจ๊ะมาเถอะ ถ้าเบอร์โทรของฉันก็ถ้าที่บ้านก็9163490อันนี้เบอร์ที่ในบ้านนะจ๊ะถ้ามือถือก็087 920 9636